ความไม่สะดุ้งหวาดเสียวเพราะไม่มีอุปทาน อีกนัยยะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงความไม่สะดุ้งหวาดเสียวเพราะไม่มีอุปทานแก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงฟังความข้อนั้น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจะกล่าวบัดนี้ ภิกขุทั้งหลาย ความไม่สะดุ้งหวาดเสียวเพราะไม่มีอุปทานนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้ อริยสาวกผู้มีการสดับ ย่อมตามเห็นอยู่เป็นประจำซึ่งรูปว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ แม้รูปนั้นย่อมแปรปรวนย่อมเป็นโดยประการอื่นแก่อริยสาวกนั้น เพราะความแปรปรวนเป็นโดยประการอื่นแห่งรูป โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย ก็ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่อริยสาวกนั้น ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้อริยสาวกผู้มีการสดับ ย่อมตามเห็นอยู่เป็นประจำซึ่งเวทนาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ แม้เวทนานั้นย่อมแปรปรวนย่อมเป็นโดยประการอื่นแก่อริยสาวกนั้น เพราะความแปรปรวนเป็นโดยประการอื่นแห่งเวทนา โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย ก็ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่อริยสาวกนั้น ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้ อริยสาวกผู้มีการสดับ ย่อมตามเห็นอยู่เป็นประจำซึ่งสัญญาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ แม้สัญญานั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นโดยประการอื่นแก่อริยสาวกนั้น เพราะความแปรปรวนเป็นโดยประการอื่นแห่งสัญญา โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย ก็ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่อริยสาวกนั้น ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้อริยสาวกผู้มีการสดับ ย่อมตามเห็นอยู่เป็นประจำซึ่งสังขารว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ แม้สังขารนั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นโดยประการอื่นแก่อริยสาวกนั้น เพราะความแปรปรวนเป็นโดยประการอื่นแห่งสังขาร โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย ก็ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่อริยสาวกนั้น ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้อริยสาวกผู้มีการสดับ ย่อมตามเห็นอยู่เป็นประจำซึ่งวิญญาณว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้ แม้วิญญาณนั้นย่อมแปรปรวนย่อมเป็นโดยประการอื่นแก่อริยสาวกนั้น เพราะความแปรปรวนเป็นโดยประการอื่นแห่งวิญญาณ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายก็ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่อริยสาวกนั้น ภิกขุทั้งหลายความไม่สะดุ้งหวาดเสียวเพราะไม่มีอุปทานย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล